บักบวบ มีบักอึนะคะ แล้วก็มียอดบักพร้าวนะคะ เริ่มต้นเลยก็คือเตรียมน้ำยานางค่ะ ใส่พริก ใส่เกลือลงไปนะ ตามด้วยข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็สิมีผักอีตู่กับผักชะอมค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่วัตถุดิบของเรานะคะ ลงไปทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ใส่ตอนน้ำบ่ทันได้เดือดก็ได้นะคะ หรือใส่ตอนน้ำเดือดก็ได้นะคะ เพราะว่ามันบ่คาวเนาะ มันเป็นผัก บ่แม่นพวกเนื้อสัตว์เนาะค่ะเนาะ หลังจากเราใส่วัตถุดิบแล้วนะคะ ก็สิรู้สึกว่าน้ำมันน้อยนะคะ อันนี้บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยผักมันสุกมันก็สิยุบนะคะ เดี๋ยวน้ำมันก็หลายเองนะคะ พอผักทุกอย่างนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ผงวิเศษค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ ลูกโดดนะคะ คือแบบยุ้ยชอบแบบเผ็ดๆนะคะ มันสะใจดีเนาะ ตามด้วย